ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก ห้า วินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
First blood!
แสงและเงาคือวัฏจักรนิรันดร์ไม่มีใครเร็วกว่าแสง
Dragon and Slayer have appeared.
ข้าจะทำลายกำแพงระหว่างแสงและความมืดจงเผชิญหน้ากับดาบ แห่งแสง
Dragon has been defeated.
ดาบแห่งแสงโจมตีไม่มีใครเร็วกว่าแสงที่ซึ่งแสงส่องลงมาไม่มีสิ่งใดขวางกั้นได้เชิญหน้ากับความพิโรธแห่งความมืดไม่มีใครเร็ว กว่าแสง
Slayer has been defeated.
จงเผชิญหน้ากับดาบแห่งแสงข้าจะทำลายกำแพงระหว่างแสงและความมืดที่ซึ่งแสงส่องลงมาไม่มีสิ่งใดขวางกั้นได้ไม่มีใครเร็วกว่าแสงข้าจะทำลายกำแพงระหว่างแสงและความมืด ดาบแห่งแสงโจมตี ที่ซึ่งแสงส่องลงมาไม่มีสิ่งใดขวางกั้นได้ ไม่มีใครเร็วกว่าแสง
Double kill.
เผชิญหน้ากับความพิโรธแห่งความมืด
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ข้าจะทำลายกำแพงระหว่างแสงและความมืด
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ไม่มีใครเร็วกว่าแสง ดาบแห่งแสงโจมตี
Onslaught.
จงเผชิญหน้ากับดาบแห่งแสง
Ultimate. Shut down.
ไม่มีใครเร็วกว่าแสง
A blue team tower has been destroyed.
เผชิญหน้ากับความพิโรธแห่งความมืด
A blue team tower has been destroyed.
ไม่มีใครเร็วกว่าแสง ที่ซึ่งแสงส่องลงมาไม่มีสิ่งใดขวางกั้นได้ ไม่มีใครเร็วกว่าแสง ที่ซึ่งแสงส่องลงมา
A red team tower has been destroyed.
ไม่มี สิ่งใดขวางกั้นได้ ดาบแห่งแสงโจมตี
Slayer has been defeated.
จงเผชิญหน้า
A red team tower has been destroyed.
กับ ดาบแห่งแสง
A blue team tower has been destroyed.
ทำลายกำแพงระหว่างแสงและความมืด ที่ซึ่งแสงส่องลงมาไม่มีสิ่งใดขวางกั้นได้ ไม่มีใครเร็วกว่าแสง
A red team tower has been destroyed.
เชิญหน้า
Shut down.
เลือดของคุณ มันกำลัง
Ultimate. Double kill.
เอาไปกิน
ไม่มีใครเร็วกว่าแสงจงเผชิญหน้ากับดาบแห่งแสง ซึ่งแสงส่องลงมาไม่มีสิ่งใดขวางกั้นได้ ไม่มีใครเร็วกว่าแสง ข้าจะทำลายกำแพงระหว่างแสงและความมืด
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ดาบแห่งแสงโจมตี
だから巨人の力。
ไม่มีใครเร็วกว่าแสง
リムル様、とどめを刺してもよろしいですか？
ซึ่งแสงส่องลงมาไม่มีสิ่งใดขวางกั้นได้ ไม่มีใครเชิญหน้าความพิโรธแห่งความมืด ซึ่งแสงส่องลงมาไม่มีสิ่งใดขวางกั้นได้
リムル様、とどめを刺してもよろしいですか？
ไม่มีใครเร็วกว่าแสง ซึ่งแสงส่องลงมาไม่มีสิ่งใดขวางกั้นได้ จงเผชิญหน้ากับดาบแห่งแสง ดาบแห่งแสงโจมตี ไม่มีใครเร็วกว่าแสง ข้าจะทำลายกำแพงระหว่างแสงและความเชิญหน้าความพิโรธแห่งความมืด มา
Dark Slayer has been defeated.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ดาบแห่งแสงโจมตี ไม่มีใครเร็วกว่าแสง เชิญหน้าความพิโรธแห่งความมืด ข้าจะทำลายกำแพงระหว่างแสงและความมืด ดาบแห่ง แสง
A blue team tower has been destroyed.
โจมตี ซึ่งแสงส่องลงมา
リムル様、
ไม่มีสิ่งใดขวางกั้นได้
とどめを刺してもよろしいですか？
เชิญหน้ากับความพิโรธแห่งความมืด ซึ่งแสงส่องลงมาไม่มีสิ่งใดขวางกั้นได้ ไม่มีใครเร็วกว่าแสง
私の料理。
ดาบแห่งแสงโจมตี
A blue team tower has been destroyed. Ultimate.
เชิญหน้ากับความพิโรธแห่งความมืด ไม่มีใครเร็วกว่าแสง จงเผชิญหน้ากับดาบแห่งแสง ดาบแห่งแสงโจมตี
โปรยปลายดังสายฝน เอาไปกิน
A blue team tower has been destroyed.
ดาวกระจาย เอาไปกิน
死を砕く。鬼人の力。今こそ見せてやる。
Double kill!
ที่ซึ่งแสงส่องลงมา
โปรยปลายดังสายฝน
Onslaught! Double kill!
ที่ซึ่งแสงส่องลงมาไม่มีสิ่งใดขวางกั้นได้ ไม่มีใครเร็วกว่าแสง เชิญ หน้า
A blue team tower has been destroyed.
ความ พิโรธแห่งความมืด ที่ซึ่งแสงส่องลงมาไม่มีสิ่งใดขวางกั้นได้ ข้าจะทำลายกำแพงระหว่างแสงและความมืด ไม่มีใครเร็วกว่าแสง
Shut down!
ข้าจะทำลายกำแพงระหว่างแสงและความมืด จงเผชิญหน้ากับดาบแห่งแสง ดาบแห่งแสงโจมตี
Ultimate! Double kill!
覚悟せよ。問題ないでしょう。
A red team tower has been destroyed.
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
ซึ่งแสงส่องลงมาไม่มีสิ่งใดขวางกั้นได้
Shut down! Double kill! Triple kill!
เผชิญหน้ากับความพิโรธแห่งความมืด ไม่มีใครเร็วกว่าแสง จงเผชิญหน้ากับดาบแห่งแสง
ดาวกระจาย
A blue team tower has been destroyed.
ดาบแห่งแสงโจมตี ที่ซึ่งแสงส่องลงมา
Shut down!
ไม่มีสิ่งใดขวางกั้นได้ ไม่มีใครเร็วกว่าแสงเผชิญหน้ากับความพิโรธแห่งความมืด
ดาวกระจาย
ไม่ได้หรอก
ที่ซึ่งแสงส่องลงมาไม่มีสิ่งใดขวางกั้นได้
Double kill. Shut down.
จงเผชิญหน้ากับดาบแห่งแสง ดาบแห่งแสงโจมตี
A blue team tower has been destroyed.
เผชิญหน้ากับความพิโรธแห่งความมืด ดาบแห่งแสงโจมตี ข้าจะทำลายกำแพงระหว่างแสงและความมืดเผชิญหน้ากับความพิโรธแห่งความมืด
Double kill. Shut down.